ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับผมในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะครับผมกับ quest ที่ 30-5 นะทุกคนโอ้โหเราหายกันไปนานมากนะครับคือแบบ เราติดอยู่แบบโคตรนานนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าผมจะดัน status แม่นยำที่ผมได้คำนวณคร่าวๆไว้นะครับ status ที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในการผ่านบอส quest ที่ 30-5 นะครับผมก็คือ แม่นยำ215นะครับแล้วก็แม่นยำ PVE อีก25นะครับอย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆคือ25นะอันนี้คือผมคำนวณมาแล้วนะครับ คำถามว่าคำนวณยังไงก็คือผมเข้าลองเข้ามาตีดูแล้วรอบนึง <laughs> ก็นั่นแหละครับเอาว่าเราต้องมีแม่นอย่างน้อยๆ215แล้วก็แม่น PVE อีก125นะครับแล้วนี่ก็เป็น status full buff ของผมแล้วนะนี่คือผมเปิดทุกอย่างแล้วนะครับพร้อมที่จะ เข้าไปตีบอสแล้วนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา เข้าไป ตีบอสอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันนะครับไป นี่ผมได้เข้ามาใน quest แล้วนะทุกคน คลิปนี้ไม่พูดเยอะครับเข้ามาเริ่มเลย <laughs> ทุกทีนี้ต้องอารัมภบทโอ้โห ไม่รู้พูดอะไรเยอะแยะแต่วันนี้มัน เราพร้อมแล้วเรารอมาเป็นอาทิตย์แล้วก็ไอ้ quest เนี่ย แม่งไม่ผ่านสักที ดู กระดึบกระดึบกระดึบ ค่อยๆค่อยๆล่อมาทีละตัวนะดู เหมือนเดิม เราตัวเรามันไอ้นี่แหละแต่คือเรายังยืนบวก ให้มันลุมไม่ได้ <coughs> สองตัวก็น่าจะไหวอยู่มั้ง เดี๋ยวเอามือกดยาเหมือนเดิมนู่น <coughs> จริงๆผมว่าลากมาตัวเดียวจะดีกว่านะ รีไหม มันเปลืองยาว่ะ ดูดิ ตีแบบ แทบไม่โดนอ่ะ215แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ โดนอยู่นะอารมณ์เหมือนเราตีบอสเลย ตีมอนยังไงให้เหมือนตีบอส <laughs> ตีมอนเหมือนตีบอสอ่ะตอนเนี้ย ดู ตีประมาณ10 ทีโดนทีนึงอ่ะ เอื้อ ขนาดผม full buff แล้วนะเนี่ย คือแบบเปิดทุกอย่างที่มี อุ้ยผม พลาดว่ะผมลืมซื้อยาไอ้นี่ ยาเพิ่ม damage PVE นะครับแต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็น่าจะพออยู่ damage ปัญหาเราอยู่ที่เราตีไม่โดนนี่แหละ โอ้โหแล้วดู เดี๋ยวจะผ่านไหมเนี่ย ตีโอ้ เลือดมันไม่ลดเลยเนี่ย
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จัดการไปได้ตัวหนึ่งแล้ว ก็ คือถ้าให้ผมแนะนำนะครับลากมาตัวเดียวก็พอ <laughs> มันเปลืองยานะครับ มันเปลืองยาถ้าเราตีทีละ2ตัวเห็นไหมผมเอายามา โห ก็หมดยาไปเกือบ100 ขวดเลยเมื่อกี้ โดนมันลุมตีอ่ะ นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้ลากมาตัวเดียวก็พอแต่เมื่อกี้ผมพลาด มา2ตัวแล้วขี้เกียจรีด้วยผมก็เลย ทนฝืนปั๊มยาเอานะครับ มันก็ยาเราก็หายไปเกือบ100 ขวดแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก น่าจะพออยู่เอามา 3,500 แล้วเป็นยา ไอ้นี่ด้วยนะ ยาชั้นกลางนะครับ ซึ่งเลเวล45แล้วเราสามารถให้มันใช้ auto ได้เราไม่ต้องกดเองแต่ว่า ตอนตีบอสผมว่าเราก็น่าจะต้องกดเองอยู่ดีเพราะว่าเรายังไม่รู้ damage บอสนะแต่คือขึ้นชื่อว่าบอสอ่ะมันต้องตีแรงอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะนั้นก็จงทำใจว่าจะได้กดมือ <laughs> ตอนนี้เราก็ให้มันใช้ auto ได้ว่ามันตีแค่ลูกน้องมันผมรู้สึกว่า damage ลูกน้องมันตีเบามากครับ ไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตจัดการลูกกระจอกให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรา ไปดูว่าถ้าสมมติเราจัดการลูกกระจอกครบ5ตัวแล้วเนี่ยต่อไปมันจะให้เราทำอะไรนะครับไป ถ้าเราทะลุไปได้นี่ผมว่า เรามีโอกาสที่จะเลเวล46ได้เลยนะถ้าผ่าน quest ตรงนี้ได้แล้วก็ ไปทำแบบพวก quest ตีมอนธรรมดา ไม่รู้ว่าจะไปติดบอสตรงไหนอีกหรือเปล่า แต่ขออย่าเพิ่งมีบอสเลยแล้วกัน ขอให้มันเป็น quest แบบไปตีมอนทั่วไปเถอะผมจะได้ดันเลเวลขึ้นนะครับ ยิ่งเราเลเวลเยอะ status เราก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นการที่เรามีเลเวลเยอะย่อมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วโอเคตอนนี้เราก็ จัดการลูกกระจอกเรียบร้อยแล้วไม่รู้มันให้ผมไปไหนนะ เจอบอสเลยหรือเปล่า ไม่ อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อมันให้ผมไปไอ้นี่ก่อน ไปยืนก่อน เก็บกล่อง ฮะให้กูไปไหน โอ้โห
Hello, motherfucker.
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไงมีลูกน้องอีก โอ้ พอแล้วเฮ้ยพอแล้ว เมื่อกี้5ตัวล่อไป10 นาทีนะครับ8ตัวนี่ก็จะน่าจะ ประมาณ16-17 นาทีได้นะ ก็เท่ากับว่าเรา คำนวณเวลาคร่าวๆเนี่ยตีลูกน้องน่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะมีให้เห็นนะตีลูกน้องเนี่ย ดูดิ ไอเวนเอาเลือดมาแค่นี้จะพอไหมเนี่ย เอาแหละทุกคนเดี๋ยว ถ้างั้น เราเร่งคลิปวิดีโอไปตอนที่ เราจัดการ ลูกน้อง stage ที่2ให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน โคตรนาน ไปทุกคน
A few moments later.
โอ้ในที่สุดตัวสุดท้าย อีกทีเดียว โอ้ เฮ้ยจะทีเดียว ในที่สุดนะครับทุกคนเราก็จัดการลูกกระจอก หมดไปแล้วนะครับถ้ารวมตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวเมื่อกี้ก็13ตัวนะครับซึ่ง ใช้เวลาทั้งหมดครึ่งชั่วโมงอันนี้ผมไม่ได้พูดเวอร์นะครับครึ่งชั่วโมงจริงๆดูจาก buff ที่เราเอามานะตอนแรกผมเอามา5อันนะครับตอนนี้ ผมใช้ไปเหลือ2อันแล้วนะครับผมไม่รู้ว่า ถ้า buff หมดเนี่ยผมจะตีบอสผ่านหรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งของผมละกันที่ผมเอา buff มาน้อยเกินนะครับ ก็คือไอ้พวก buff เนี่ยผมไม่ห่วงหรอกมันเยอะอยู่นะครับแต่อันเนี้ยมันเป็น buff ละ10นาทีครับซึ่งมันเพิ่มแม่น PVE 2มั้ง เนี่ยเพิ่มแม่นยำ PVE 2มันช่วยเยอะนะ2หน่วยอ่ะ ถ้าไอ้2หน่วยเนี่ยหายไปอ่ะผมไม่รู้ว่าผมจะตีบอสโดนหรือเปล่านะครับ แต่ ก็ต้องภาวนาขอให้ผ่านไปได้ อย่างราบรื่นนะครับโอเคเราเหลือ buff อีกแค่20นาทีเท่านั้นเราจะต้องตีบอสอย่างน้อยให้ได้สักครึ่งตัวก่อน ไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนะลืมนะครับ โดยเหลี่ยมที่เราจะใช้ลากบอสนะครับจะเป็น ทางด้านซ้ายนะครับเห็นไหม เราหันหน้าเข้าบอสใช่ไหมมันจะอยู่ซ้ายมือเราเลยนะครับก็คือตรงนี้แหละ นี่เป็นไง มันเป็นบันไดขึ้นให้เราเลยนะ เราวิ่งขึ้นมาตีปั๊บปั๊บตีเสร็จกระโดด โดดปุ๊บวิ่งล่อมาตรงนี้พอบอสอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นตรงนี้อันแน่เป็นไง ไม่ยากนะครับเหลี่ยมนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะง่ายสุด ซึ่งผมได้มาลองใช้กับลูกน้องและก็ใช้ได้นะแต่ไม่รู้ว่าใช้กับบอสได้หรือเปล่า หรือถ้าเหลี่ยมนี้ไม่ได้ผมน่าจะมาใช้ตรงนี้นะครับก็คือ ตรงนี้นี่ลากบอสมาตรงนี้แล้วเราก็ กระโดดลงเลยตรงนี้ปั๊บพอบอสมันวิ่งอ้อมมา ปั๊บปั๊บตีเราเราก็วิ่งขึ้นตรงนี้ ให้บอสมันวิ่งอ้อมกลับมาตีเราแล้วก็วิ่งลงตรงนี้ประมาณนี้ครับโอเคมันมี2ที่นะตรงนี้ให้เพื่อนๆลองไป หากันดูแต่ผมจะลองทางด้านซ้ายก่อนถ้าด้านซ้ายทำได้ผมก็จะทำเลยนะครับไปเสียเวลามานานแล้วเข้าไปเลย มาดิ เปิดปั๊บ เอาผมต้องคุยกับมันก่อนเหรอ ชิบหายอุ้ยอุ้ยเอาดิมาดิมาดิมาดิ ตีเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่เอ้ยโดนโดนโดนอุ้ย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 แรงแรงแรงเอาแหละเข้าแผนเข้าแผน เข้าแผนทุกคนเข้าแผนอันนี้อันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคน นี่เนี่ยอย่างที่เราพูดไว้เลยนะทำได้จริงๆด้วยนะครับตรงนี้ เฮ้ยแต่บอสมันตีไวมากโอ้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 โดนบอสเบิ้ลโดนเบิ้ลโดนเบิ้ลโดนเบิ้ล สงสัยต้องล่อมาแถวนี้ว่ะ ผมก็ยังไม่เคยมา test ดูนะครับเพราะว่า เนี่ยอันนี้คือผมมารอบแรกเลยนะ ก็คือด้นสดเลยนะครับไม่มี test ก่อนนะ <laughs> ตรงบอสอะไม่ได้ test เพราะว่าเนี่ยกว่าจะเข้ามาได้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วอะ ตีตีตี เฮ้ยแต่บอสตีเราไม่ค่อยเจ็บเพราะว่าด้วยความที่1 อาทิตย์นะเกือบ2 อาทิตย์อะเราก็ได้อัพตรงอัพตัวของเราไปแล้วแหละ ป้องกันผมขึ้นมาเกือบ200อะทุกคนก็คิดดูแล้วกัน ตอนนี้ผม ไม่ได้กดมือเลยนะผมรู้สึกว่าดีอยู่ ใช้ auto เอา โอ้แต่ตีไม่โดนเลยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  ผมจะพยายามไม่ให้เลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งตัว ไม่งั้นเราลำบากแน่ เพราะว่าเราตีมันไม่ค่อยโดน อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เอื้อโดนมันเบิ้ลโดนมันเบิ้ลอุ้ยจะผ่านไหมเนี่ยไอ้เหี้ย <coughs> มีทรงไหมเนี่ย จะผ่านไหมเนี่ย เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บ ไม่โดนโอ้โอ้โอ้ยแรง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 ชัดแรง โอ้ผมว่าเรามีโอกาสพลาดสูงมากเลยนะเนี่ย เอายามาพอหรือเปล่าเนาะ ผมจะไม่บ้าคลั่งแล้วผมจะไม่ยืนบวกกับมันตรงๆแล้ว skill หมดขึ้นเลย โอ้มันเบิ้ลได้อยู่ดีอ่ะผมจะทำยังไงวะ แต่เลือดเราขึ้นไวอยู่นะด้วยความที่มันเป็น ยาเขียวอะเนาะมันก็ขึ้นเยอะแหละ นี่ โดดดูดูดู เลือดผมขึ้นมาเกือบ5,000อ่ะ โหดูดิ เฮ้ย สงสัยเราต้องล่อไปไกลๆโอ้โหมันตีเราได้สอง เหมือนผมไม่ได้รีอะเมื่อกี้ <coughs> โอ้โห buff จะหมดแล้วอะยังตีมันไม่โดนเลยขนาดมี buff ยังตีแทบไม่โดนถ้า buff หมดผมว่าเราซวยแน่ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ผ่านสูงมาก อุ้ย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 นี่ไงโอ้ยอ๋อให้เราเดินชนกำแพงเลยก็ได้นะ เราจะจับจังหวะได้พอดีจังหวะมันจะเป๊ะพอดี ปั๊บ เดินชนกำแพงไว้รอพอบอสวิ่งมาถึงแถวๆนี้ขึ้นไปรอบนหินอ้าวไอสัตว์แม่งคำนวณผิดพลาดเหรอ <laughs> เอาหาเกิน เหลือ4หลอดแล้ว จัดการมันทุกคน ต้องผ่านเถอะ ผมต้องเปิด คาถาอะไรไหม <laughs> มึงตีให้โดนหน่อยไม่ได้แล้วไงวะ ยังมิ้นรัวๆเลยเนี่ย มึงโดนสักทีเถอะ ตีประมาณ20ทีโดนทีนึงอ่ะ โหโอ้โหมาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ โดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บแล้ว เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เฮ้ยอุ้ยโดนบ่อยโดดจะตายจะตายจะตาย <coughs> เรียบร้อยทุกคนเลือดบอสเหลือ2หลอดแล้วนะครับ เราเหลือเลือด 2,000 ขวด ก็เหมือนจะมีทรงอยู่นะมีทรงจะผ่าน แต่ก็ยังอุ่นใจไม่ได้ ยังไว้ใจไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะว่า buff เราจะหมดแล้วตอนนี้ buff เราเหลือ1นาทีสุดท้าย1นาทีสุดท้ายแล้วโอ้ buff หมดแล้ววะ สวยแล้ว buff หมดแล้วผมป้องกันผมลดไป5แม่นยำลดไปอีก2 <laughs> ชิบหายแล้วจะผ่านไหมเนี่ย ป้องกันลด5คือเยอะมากนะขนาดตอนนี้บอสยังตีเราแรงเลย ถ้าป้องกันเราหายนี่เรียบร้อยเลย เหลือ1นาทีสุดท้าย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไม่โดนเลยท่าใหญ่กูไม่โดนสักท่าเลย <coughs> มาดิก็มาดิวูบวูบนี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อุ้ยเจ็บเจ็บ กูเนี่ยเจ็บไอ้สัส อุ้ยบอลเริ่มตีแรงแล้ว เหลือ40วิสุดท้ายโอ้โห ชิบหายแล้วผมต้องรีบรีเลือดแล้วเพราะว่าเดี๋ยวป้องกันเราจะหายนะครับ เราจะมาล้อเล่นกับบอสไม่ได้แล้ว ยืนบวกแบบบ้าๆบอๆไม่ได้แล้ว โอ้โหเรียบร้อย buff หมด buff หมดแล้วทุกคน buff หมดแล้ว ป้องกันหายไป5หน่วย แม่นยำหายไป2หน่วย เฮ้ยโดนอยู่นะ โดนอยู่นะ เหมือนจะ ตีโดนอยู่นะ โดนหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่เราโดนเจ็บมากอุ้ยโคตรแรงป้องกันหายไป5แล้วตีโคตรแรง บอสตีโคตรแรงเลยป้องกันหายไป5นี่ไงเอ้ยโดนนะ โดนโดนโดน แทงมันไม่โดน โอ้ยโดนโดน มับมับมับนี่โดนอีกทีนึงเฮ้ยโดนเยอะอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ได้อยู่ได้อยู่ เจ็บ เหลือ1หลอดครึ่งแล้วทุกคน เราใกล้จะเป็นจริงแล้ว เป้าหมายเราใกล้จะสำเร็จแล้ว ตีกูรีเลือดกันรีเลือดกัน ถ้าตีไปชั่วโมงหนึ่งบอสรีเมื่อกี้นั้นเรียบร้อยนะ ผมไม่เล่นเลยวันเนี้ยเฮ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 ้ย อีกแล้ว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  ต้องเดินมาให้มันตีนะครับ เราต้องเดินไปให้มันตีนะ เฮ้ยรู้สึกว่าวันนี้ผมโลกมากเลย ทำไม่ถูกเลยอะ เฮียบอสมันก็โหดเกิน บอสมันถึกมากอะเราตีมันไม่โดนเลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่คือถ้าเราตีโดนนะบอสโคตรเจ็บอะ แต่ประเด็นคือเราตีไม่โดนไงเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ย อีกสักทีหนึ่งไป skill หนึ่งไป อีกสัก skill หนึ่งไป ปัด กระซวก กระซวกปับ ไม่โดนสักทีวะ โอ เหลือให้มันเหลือหลอดนึง หลอดสุดท้ายโดนหลอดสุดท้าย <laughs> เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยมีทรงแล้วเนี่ยมีทรงแล้วเนี่ย จะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วจะครึ่งหลอดแล้วมาดิกูว่ามึงใครจะครึ่งหลอดก่อน ไม่ครึ่งหลอดกูไม่เดินหรอเนี่ยนี่ ครึ่งหลอดเถอะ สักทีหนึ่งเถอะสักทีหนึ่งเถอะ skill หนึ่งน่า skill หนึ่ง กูขอทีหนึ่ง กระซวก เจ็บ ครึ่งหลอดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เหมือนจะยังไม่ครึ่งนะแต่เราไม่ไหวแล้วครับเราจอแดงเราก็ต้อง <laughs> save ก่อน save ก่อน เราจอแดงแล้วเราจะเสี่ยงกับมันไม่ได้ เราจะพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดเราตีมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ <laughs> โอ้ ครึ่งหลอดไปครึ่งหลอดไปนี่ไงครึ่งหลอดอีกนิดเดียว นิดเดียว ขอทีนึงจุด จึบ ทีเดียว โอ้โหไอ้เชี่ยไม่ครึ่งหลอดแล้วโดน อู้จอแดงจอแดง โอเคครับทุกคนตอนนี้เลือดบอสก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับโดนอีกประมาณ2 skill ก็เดี้ยงแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ไงอีกทีนึง อีกทีเดียวก็น่าจะผ่านแล้วเนาะเพราะฉะนั้น อุ้ยทีเดียว skill เดียวมับเรียบร้อย ฮะอะไร3เดี๋ยวมึงให้กูทำอะไรเนี่ย อ๋อเก็บกล่องไอ้เหี้ย กูใจหายเว้ยเลยกูรู้กูจะได้ตีอีก3ตัวไอ้เวน <laughs> ถ้าได้ตีอีก3ตัวนี่เหี้ยเลยนะ โอเคเอ้ยมันให้เราไปไหน มันให้เราไปไหน ความภักดีอย่างไม่มีเงื่อนไข <coughs> คุยปั๊บเฮ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม25เอ้ย23ขีดเฮ้ยไม่ใช่ดิ30-5นะครับไอ้เหี้ยลิ้นพัน การปราบโนมนะครับซึ่งผ่านมาแล้วเรียบร้อยนะครับดีใจมาก ผมติด quest นี้มาประมาณ เกือบ2 อาทิตย์นะครับ <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าเวลาผมมานั่งไลฟ์คุยกับคนดูนั่งเล่นชิวๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เฮ้ยเดี๋ยว ผมลืมบอกนะครับคลิปนี้เราใช้เวลาในการตีบอสประมาณ 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับซึ่ง เพราะว่าด้วยความที่เราเอา buff มาน้อยด้วยแหละ ถ้าเอา buff มาผมว่าไม่เกิน 50 นาทีนะครับก็ผ่านแล้ว เพื่อนๆก็อย่าลืมเอา buff มาด้วยนะครับ บ๊ายบาย